เฮ้ย เข้าเนื้อแล้วนะ ไวๆเลย ไวๆเลย เออ คุณไป อีก สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันกับช่องหนีผัวมาปั่นสล็อตกันอีกแล้ว <laughs> เล่นเกมอะไรดีล่ะวันเนี้ย เอาเป็นเกมอะไรดีอ่ะ เดี๋ยวหาก่อนแล้วกัน เอา อันนี้แล้วกัน แมวนำโชค Lucky Lucky กวักเรียก กวักเรียก ไป เบส50ก่อนแล้วกัน มีทุนมา 22,000 นะจ๊ะวันนี้ กดไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะ เอ้ย ทำไมเลยกันไปแบบนี้อ่ะ ไม่เข้าเลยอ่ะ เทอร์โบเลย หมุนอัตโนมัติไปเลย เงียบอ่ะ เฮ้ย เอาจริงดิ เฮ้ย ตัวคูณมาหน่อย เฮ้ย โอ้โห อะไรกันเนี่ย คูณ4ให้มันได้อย่างนี้ เอากับเขาดิ เอาดิ scatter จะเข้าให้เลยใช่ไหมเนี่ย โอ้ย ยังหลอกกันอยู่ เอา มา จะมาไหม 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 ยังให้ลุ้นอีก มาเร็ว มา โอเค มาหลอกกันได้ลงคอ ไป ตัวคูณไม่ค่อยมีให้เลยล่ะ คูณ2เท่าไหร่อะ เท่าไหร่อะ 300นึกว่าจะได้ไปต่อ ยังนะ ยังนะ ยังไม่มาอีกนะ scatter มา3 3ตลอดเลยวะเฮ้ย น่าจะมีตัวคูณให้หน่อย ต้องกวักเรียกยังไงเนี่ยถึงจะออกมาเนี่ย ฮะ แมวนำโชค ไม่มีตัวคูณ เฮ้ย คูณลงมาเร็ว อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ย ตัวคูณอะ 167 บาท คูณไม่มีสักคูณเลย เอาวะ สู้ เบสที่100แล้วนะ สู้นะ เอาดิ เอา เฮ้ย scatter มา2แล้ววะ ไม่ต้องลุ้นอะไรกันต่อเลยถ้าทำกันขนาดเนี้ย เฮ้ย เข้าเนื้อแล้วนะ ไวๆเลย ไวๆเลย คุณไป อีก ได้อีกเปล่า ได้อีกเปล่า scatter 3 scatter มา3แล้ว scatter มา3แล้วนะ เป็นไง เจ็บหัวใจไหมล่ะ 580 บาท โอ้ย เอาอีก เอาอีก จะมาอีกเปล่า มาอีกเปล่า คูณไป นั่นแหละ พอมีคูณไม่มาต่อ เนี่ย เฮ้ย คูณไปไหนอ่ะ <laughs> โอ้ย เอากับเขาสิ คูณไม่มี เอากับเขาสิ ไป ไปอีก ไปอีก 220 บาท โอ้ย ไหลต่อเลยตอนเนี้ย เราจะยอมแพ้ไม่ได้ 380 บาทจ้า เอาได้อีก ได้อีก ว่ะ ได้อีกเปล่า แน่ <laughs> ตัวคูณว่าไง ขออภัยทีค่ะ ตัวคูณเพิ่งลงมา ไปเป็นอย่างเงี้ย เฮ้ย เอาว่ะ ช็อตนี้เอาว่ะ ช็อตนี้เอาว่ะ มาอีกเปล่า มาอีกเปล่า คูณ4แล้วว่ะ เอาอีก ซูชิอีก เอาอีก เอาอีก เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เอาอีก เอาอีก โอ้ย โอ้ย นึกว่าน่าจะนั่งน้ำตาตกในซะแล้ววันเนี้ย ใช่อ่ะ 20,800 เอ้ย 28,260 บาท โอ้ยวันนี้ลวนจังเลย โอเค 46,000 แล้ว อยู่ไม่ได้แล้ว ไปดีกว่า <laughs> นึกว่าจะน้ำตาตกใน สุดท้ายก็ได้ โอเค ไว้เจอกันใหม่นะคะ กับช่องหนีผัวมาปั่นสล็อต สวัสดีค่ะ